และนี่ก็คือต้นแพ่ง หรือว่าไม้แพ่งนะครับ เป็นส่วนประกอบของลาบไก่วันนี้นะครับ ที่เราจะขูดเอาเปลือกของต้นแพ่งนะฮะ ไม้แพ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ นี่ใบมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยใบมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ เราก็จะขูดแบบนี้ ขูดเอาผิวมัน เพื่อจะเอาไปใส่กับลาบไก่ ขูดแบบนี้นะครับ แล้วเอาไปใส่ลาบไก่ มันจะทำให้เนื้อไก่เนี่ย ทางเหนือเขาเรียกว่ามันขัน ก็คือมันกระชับ มันเหมือนเราบีบน้ำมะนาวใส่ แต่ว่าเราใส่เปลือกไม้แพ่งแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยนะครับ เมื่อเราได้เปลือกแพ่งมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาลาบปนกับเนื้อไก่ นี่ วันนี้เราจะลาบไก่เลี้ยงให้เพื่อนนะครับ เพื่อนรักมาจากแดนไกล มาจากภูเก็ตเลยนะครับ เราทำลาบไก่เลี้ยงเพื่อนเลยนะฮะ เปลือกแพ่งนี่มันก็จะเป็นสมุนไพรไปในตัวนะครับ นี่นะฮะ ในฟาร์มของเรานะครับ มีสมุนไพร มีไก่ที่เราเลี้ยงเองนะครับ วันนี้ลาบไก่ดำฮะ วันนี้ลาบไก่ดำ เนื้อไก่ดำไชยปราการมันจะไม่ดำนะฮะ มันจะดำเป็นบางส่วน อย่างเส้นเลือดเอย กระดูกเอย อะไรแบบนี้ แต่ไม่ดำทั้งหมดนะฮะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของไก่ดำไชยปราการ แล้วมันจะรสชาติหวานอร่อยนะฮะ ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ซึ่งเราเองก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะ วันนี้ก็เลยจะลาบเลี้ยงเพื่อนซะหน่อย นี่คือการใส่ไม้แพ่งนะฮะ ไม่แน่ใจว่าทางภาคกลางเขาเรียกไม้อะไรนะครับ เปลือกไม้แพ่งเนี่ยมันก็จะเข้าไปรัดเนื้อ นี่ เข้าไปรัดเนื้อ นี่ทำให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้น นี่รสชาติมันก็จะอร่อยขึ้นนะครับ นะ นี่คือลาบไก่ของ E-FARM LAMPHUN จ้า และนี่เราก็เตรียมพร้อมตะไคร้ นี่ใบมะนาว แล้วก็หอมนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปทอดให้มันหอมกรอบ เพื่อที่จะโรยลาบไก่ของเรานะครับ แล้วเราก็ได้ผักทอด เยอะเลยนะครับสำหรับลาบไก่นะนี่คือใบเตยทอด มีกระเทียมเจียว นี่คือใบมะนาวทอด พร้อมกับ นี่เลยฮะตะไคร้ทอด แล้วก็นี่ก็คือหอมเจียวนะฮะรวมทุกอย่างเข้าไว้ในนี้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหนังไก่ทอดกรอบๆนะฮะ แล้วนี่ก็คือ นี่ ผักชีต้นหอม แล้วก็สะระแหน่ นะฮะผักชีใบเลื่อย พร้อมทั้งผักแพรว หรือว่าทางเหนือเรียกผักไผ่นี่นะครับ และไม่พอ นี่คือพระเอกครับ ไก่สับ นะฮะที่เราใส่ เปลือกของต้นแพ่งนะฮะเปลือกต้นแพ่ง พร้อมทั้ง ตะไคร้ นี่ตะไคร้ข่า นะฮะเราก็สับรวมกันนี่ฮะไก่ ลาบไก่นะฮะ สดๆเลย นะครับวันนี้ ที่ E-FARM LAMPHUN ลาบไก่ดำ ลาบไก่
อ่ะ
ไก่ดำ
อุปัน
ชัยปราการ นี่
มัน
นายช่างทั้งหลาย
ก็แค่บักกี่เดือนน่ะเอ้ยบักกี่เดือนไอ้แค่นะสิงหา
นายช่างทั้งหลาย นี่ฮะ เรียบร้อยแล้ว ไก่ดำชัยปราการของ E-FARM LAMPHUN